เงินเดือน 15,000 ก็นั่ง Lounge สนามบินได้นะคะ วันนี้แก๊ปจะมารีวิวบัตรเครดิตทั้งหมด 22 ใบที่แก๊ปคัดมาแล้วว่าคุณพี่ขาเพียงถือบัตรหน้าต่อไปนี้นะคะ เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็มี Lounge สนามบินนั่งฟรีๆไปเลยค่ะ มีใบไหนบ้างใบไหนคุ้มสุด วันนี้แก๊ปมารีวิวให้ฟังค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วนะคะทุกคน แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าเข้าใกล้ช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะ หลายคนก็มี plan ในใจแล้วว่าคุณพี่ขาหนูกำลังจะเดินทางไปเที่ยวค่ะคุณพี่ทีนี้เวลาเราจะเดินทางไปเที่ยวอ่ะหลายคนก็ต้องไปรอกันที่สนามบินใช่ไหมคะ บางคนก็จะมีคำถามว่าแบบคุณพี่ขาพอดีหนูก็อยากจะเข้าไปนั่งเล้าสวยๆอะค่ะคุณพี่ไปนั่งรอเครื่องในเล้าหาอะไรทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่พอจะมีบัตรเครดิตแนะนำไหมคะอะไรประมาณนี้ได้ค่ะวันนี้นะคะแก๊ปก็เลยจะมารีวิวบัตรเครดิตนะคะที่แก๊ปคัดขึ้นมาเลยว่าเป็นบัตรเครดิตที่เข้า Lounge นะคะง่ายมากๆนะคะแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะคะซึ่งคำว่าเงื่อนไขเยอะแยะมากมายสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะสำหรับแก๊ปเนี่ยก็คือว่าบัตรไหนที่มีการเก็บค่าธรรมเนียมนะคะเกิน 5,000 บาทขึ้นไปนะคะบัตรเหล่านั้นเนี่ยแก๊ปจะคัดออกนะคะเพราะสาเหตุที่พูดแบบนี้เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหน้าบัตรเครดิตที่เข้า Lounge สนามบินได้มีเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าบางบัตรเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขก็คือค่าธรรมเนียมรายปีของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแพงนะคะหรือว่าเกิน 5,000 บาทขึ้นไปเนี่ยบัตรเหล่านั้นเนี่ยแก๊ปเชื่อว่าหลายคนนะคะก็จะพยายามเลี่ยงบัตรเครดิตที่มีค่าธรรมเนียมเนาะดังนั้นบัตรที่แก๊ปจะมารีวิววันนี้ใบไหนเก็บค่าธรรมเนียมเกิน 5,000 นะคะแก๊ปจะคัดออก เงื่อนไขที่2นะคะที่จะคัดออกวันนี้ก็คือบัตรไหนที่มีการกำหนดยอดใช้ขั้นต่ำมานะคะถึงจะเข้าเราได้บัตรกลุ่มนั้นเก็บก็จะเอาออกนะคะปัจจุบันนี้อย่างที่เก็บแจ้งไปว่าหลายหน้าบัตรมากๆมี Lounge สนามบินมาให้แต่เขาจะมีเงื่อนไขนะคะว่าปีหนึ่งคุณจะต้องช้อปปิ้งเกิน 200,000 บาทเป็นสกุลเงินต่างประเทศขึ้นไปคุณถึงได้ Lounge ฟรีหรือปีหนึ่งคุณจะต้องใช้จ่ายผ่านบัตรเกิน 500,000 ล้านหนึ่ง3 ล้านขึ้นไปคุณถึงจะมีสิทธิ์ในการเข้าใช้เรานะคะบัตรเหล่านั้นเก็บก็จะคัดออกเช่นกันเงื่อนไขที่3เลยนะคะที่เก็บจะคัดออกก็คือบัตรพวกที่ AUM เกิน10ล้านบาทขึ้นไปนะคะเพราะบัตรพวกนั้นนะโดย standard ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมี Lounge สนามบินมาให้นะคะดังนั้นบัตรพวกนั้นนะก็ไม่จำเป็นจะต้องมารีวิวหรือพูดถึงวันนี้เนาะเพราะว่าเขาก็จะมี Lounge สนามบินให้อยู่แล้วนั่นเองดังนั้นบัตรที่ดิฉันคัดมารีวิววันนี้จะเป็นบัตรที่แบบ ใครๆนะคะก็สามารถเข้าเราได้โดยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขเยอะแยะนะคะหรือผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันน่ะก็สามารถเข้าไปนั่งใน Lounge ช่วงปีใหม่นี้ได้นั่นเองนะคะบัตรเหล่านั้นจะมีใบไหนบ้างแก๊ปคัดมาให้แล้ววันนี้มารีวิวให้ฟังค่ะ มาที่บัตรกลุ่มแรกเลยนะคะ ที่เข้า Lounge ง่ายมากๆเลย แล้วก็สมัครง่ายมากๆนะคะ เพียงเงินเดือนตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไปก็สมัครได้เลย แล้วมีเลาให้ด้วยนั่นก็คือ นี่เลยค่ะ บัตรเครดิตของ JCB นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าบัตรเครดิตของ JCB เนี่ยเขามีอยู่หลายเจ้าหลายธนาคารมากๆเลยนะคะ อย่างที่มีนะเขาจะมีของ Card X JCB นะคะ แล้วก็เจ้าที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นของ KTC JCB นะคะ แล้วก็เจ้าที่ 3 เนี่ยก็จะเป็น AEON JCB นะคะ เจ้าที่ 4 ก็จะเป็นของกรุงศรี JCB นะคะ และใบที่ 5 ก็คือนี่เลยค่ะ KBank JCB นะคะ ซึ่งจริงๆ หน้าบัตร JCB ที่มีอยู่ในประเทศไทยจะมีมากกว่านี้นะคะ แล้วก็ทุกหน้าบัตรของ JCB เนี่ยเขาจะมีสิทธิ์ในการเข้า LoungeKey เนี่ย 8 ครั้งต่อปี ซึ่งสิทธิ์ในการเข้า LoungeKey ของ JCB นะคะ จะเป็นสิทธิ์ที่ใช้ Lounge ในต่างประเทศนะคะ เช่นประเทศจีนนะคะ เกาหลีนะคะ สิงคโปร์ เยอรมัน ไต้หวัน สหราชอาณาจักร มาเลเซีย แล้วก็เวียดนามนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าเอกสิทธิ์ในการเข้า Lounge นะคะของ LoungeKey เนี่ยของ JCB เนี่ยจะต้องเป็น Lounge ที่อยู่ต่างประเทศเท่านั้นนะคะ ซึ่งเอกสิทธิ์ที่แกแจ้งมานะคะ จริงๆ เขาจะเป็นเอกสิทธิ์ที่ติดมากับตัว JCB อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นบัตรกลุ่มแรกเลยที่ใครเดินทางไปประเทศดังกล่าวนะคะ คุณก็สามารถเข้าไปนั่ง Lounge ของเขาได้เลย แล้วก็ส่วนใหญ่เงื่อนไขในการสมัครบัตร JCB ในเมืองไทยเนี่ยเริ่มต้นก็คือเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปเนี่ยเราก็นั่ง Lounge ได้แล้ว มาที่บัตรเครดิตกลุ่มต่อไปที่เข้า Lounge ได้ฟรีเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ กลุ่มบัตรเครดิตของธนาคารกสิกรไทยนั่นเองนะคะ หรือว่าบัตรเครดิต KBank นั่นเอง สาเหตุที่แกเรียกว่าเป็นกลุ่มเลยนะคะ ก็คือว่าจริงๆ บัตรเครดิต KBank นะตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ที่เป็นระดับ Platinum ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็น Visa Mastercard Union Pay JCB นั่นนู่นนี่หรือไปถึงตัว Passion เลยเนี่ย ส่วนใหญ่อะทุกหน้าบัตรของเขานะคะ ก็จะมีสิทธิ์ในการเข้าใช้ Miracle Lounge นะคะ 2 ครั้งต่อปีนะคะ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขก็คือเราจะต้องบินกับการบินไทยเท่านั้น แล้วจะมีอยู่ 3 หน้าบัตรนะคะ ของกสิกรที่เขาจะไม่มี Lounge ของ Miracle Lounge ให้นะคะ ก็จะเป็นตัว Line Point นะคะ ตัว Shopee แล้วก็ตัว Titanium นั่นเอง นอกนั้นเนี่ยทุกหน้าบัตรเลยนะคะของ KBank เนี่ยเราจะสามารถเข้าไปนั่งใน Lounge ของ Miracle Lounge ได้ 2 ครั้งต่อปีนั่นเอง ซึ่งหน้าบัตรของกสิกรอ่ะอย่างตัวแพทินัมเริ่มต้นก็คือเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปอ่ะแล้วเราบินกับการบินไทยเราก็เข้าไปนั่ง Miracle Lounge ได้แล้วค่ะทุกคน ดังนั้นบัตรเครดิตในเครือกสิกรก็เป็นหนึ่งในบัตรเครดิตที่แกมองว่าเออใครที่เป็นสายนั่งเลาเนาะแล้วรู้ว่าเราบินกับการบินไทยไทยสมายอยู่แล้วเนี่ยเราก็เข้าไปใช้สิทธิ์ Miracle Lounge ของเขาได้เลย มาที่บัตรใบที่ 3 เป็นบัตรเครดิตตัวเริ่มต้นของผู้มีรายได้ 15,000 บาท ที่ดิฉันมองว่าคุ้มค่ามากๆเลย เพราะว่าคุณจะบินกับสายการบินอะไร คุณก็เข้าไปนั่ง Miracle Lounge ของเขาได้ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต AEON Union Pay นั่นเองนะคะ จริงๆ ตัวนี้เป็นบัตรเครดิตตัวเริ่มต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 15,000 บาทขึ้นไป ที่แกมองว่าเขามี Lounge นั่งแบบคุ้มค่าสุดๆ ไปเลย บัตรใบนี้นะคะของ AEON เขาจะมีให้คูปองนะคะในการเข้าใช้ Lounge นะคะของ Miracle Lounge มาให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับแก๊ปก็มองว่าเป็นหนึ่งในบัตรที่มี Lounge ของ Miracle Lounge มาให้ เป็นบัตรตัวเริ่มต้นนะคะ แล้วก็บินกับสายการบินอะไรคุณก็เข้าไปนั่ง Lounge ได้นั่นเอง ซึ่งบัตรใบนี้นะคะ จริงๆก็เป็นคอนเทนต์ของวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าสำหรับแก๊ปเนี่ยมองว่าเจ้าตัวบัตร AEON Union Pay ตัวนี้เนี่ยเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปก็สมัครได้แล้วนะคะ แล้วก็คุณจะบินกับสายการบินอะไรก็ได้นะ คุณก็สามารถเข้าไปใช้สิทธิ์เจ้าตัว Miracle Lounge ได้เลย ใครเป็นนักศึกษาจบใหม่นะคะเพิ่งทำงานนะคะ และอยากได้บัตรเครดิตไปนั่งเลานะคะดิฉันก็เชียร์ตัวนี้นะคะ AEON Union Pay นะคะค่อนข้างจะคุ้มค่าแล้วก็ไปนั่งเลาสวยๆเลยจ้ะ แวะมาเปิดกล่องกับร้าน 425 Degree กันค่ะ วันนี้แก๊ปอยู่กับ MOFT Snap on Phone Stand and Wallet with MagSafe นะคะ สายพกบัตรคุณจะพลาด accessory ตัวนี้ไปไม่ได้เลย เพราะเขาจะทำให้การพกพาบัตรของเราง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นขาตั้งให้กับสมาร์ทโฟนเราด้วย ส่วนตัวนี้คือตัวฮีทต้องบอกว่าเป็น tripod ที่ตั้งได้ แล้วเขามีการพัฒนาให้ใส่บัตรเครดิตได้ด้วยกับ MOFT Snap Invisible Phone Tripod Wallet สนใจสินค้าจาก MOFT วันนี้แก๊ปมีโค้ดส่วนลดมาให้เพียงพิมพ์ชิดชน 425 ส่วนลดพิเศษสินค้า MOFT 10%และชิดชน IP16 ส่วนลดอีก 12%จากร้าน 425 Degree ค่ะ มาที่บัตรใบต่อไปนะคะ จากค่าย UOB นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตร UOB Premier นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาจะมีความยากขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไปนะคะ ถึงจะสมัครบัตรใบนี้ได้ บัตรใบนี้เขามีเล้าฟรีมาให้นะคะ เป็นของ Miracle Lounge นะคะ ซึ่งเราจะใช้สิทธิ์ได้ประมาณ 2 ครั้งต่อปีนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วบัตรใบนี้เราจะบินกับสายการบินอะไรก็ได้ เราสามารถเข้าไปใช้สิทธิ์เล้าของเขาได้เลย ส่วนตัวแก๊ปเองก็ใช้สิทธิ์ Miracle Lounge ผ่านบัตรใบนี้หลายครั้งมากๆแล้ว แต่บัตรใบนี้มีค่าธรรมเนียมนะจ๊ะ ถ้าเราใช้ปีหนึ่งเกินแบบ 3-4 แสนขึ้นไป เขาจะยกเว้นค่าธรรมเนียมให้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้ไม่ถึงก็ลองโทรไปขอ waive ดูนะ บางรายก็สามารถยกเว้นค่าธรรมเนียมได้เช่นกัน มาที่บัตรใบต่อไปนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะบัตร UOB Mercedes นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้รถ Mercedes-Benz นะคะ ก็ต้องรู้จักบัตร UOB Mercedes นะคะ ตัวนี้เนี่ยรู้สึกรายได้ต้องมีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ ถึงสมัครได้ บัตรใบนี้เขาก็มี Miracle Lounge ให้เหมือนกันนะคะ 2 ครั้งต่อปีนะคะ ก็คือเงื่อนไขจะคล้ายๆตัว Premier ตะกี้เลยนะคะ แล้วก็บินกับสายการบินอะไร ก็สามารถเข้าไปใช้เรา Miracle Lounge ได้นั่นเองค่ะ มาที่บัตรกลุ่มต่อไปนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต KTC นั่นเองนะคะ ซึ่งแกต้องบอกว่าตัวบัตรเครดิต KTC เนี่ยเขาก็จะมีพวกแบบสิทธิ์ Miracle Lounge มาให้นะคะ 2 ครั้งต่อปีนะคะ เพียงเราบินกับการบินไทยด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่ากลุ่มบัตรหน้าบัตรที่เขาจะมีให้ Lounge กลุ่มนี้มาให้เนี่ยจะต้องเป็นสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 50,000 บาทขึ้นไปนั่นเองนะคะ อย่างใบแรกนะคะก็จะเป็นตัว Mastercard นะคะ World Reward นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีสิทธิ์ในการเข้าใช้ Miracle Lounge 2 ครั้งต่อปีนะคะ แล้วก็ใบที่ 2 นะคะก็จะเป็นตัว Visa Signature นะคะ ตัวนี้ของ KTC ก็จะได้สิทธิ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวที่ 3 นะคะก็จะเป็นตัวบัตร KTC Union Pay Diamond นะคะ แล้วก็ตัวที่ 4 นะคะก็จะเป็นตัว Visa Signature นะคะของ Bangkok Airways นะคะ แล้วก็ตัวที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นตัว Agoda นะคะ Reward นะคะ Mastercard และตัวที่ 6 นะคะ เป็นตัวที่ฮิตที่สุดก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัว KTC JCB Ultimate นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งเลยที่แบบหลายคนฮิตมากๆ แล้วก็มีสิทธิ์ในการเข้าใช้ Miracle Lounge ด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาจากสิทธิ์ JCB ปกตินะคะ ก็คือสำหรับใบนี้เนี่ยจะได้ LoungeKey 8 ครั้งนะคะ ที่เป็นสิทธิ์ของ JCB แล้วก็จะได้ตัว Miracle Lounge พิเศษมาอีก 2 ครั้งนะคะ อันนี้เป็นสิทธิ์ของ KTC ซึ่งความเลิศของบัตรเครดิตกลุ่ม KTC นะคะ ก็คือฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพนั่นเองค่ะ มาที่ใบต่อไปนะคะ ใบนี้ฟรีค่าธรรมเนียมเหมือนกันนะคะ แต่ต้องมีรายได้ตั้งแต่ 75,000 บาทขึ้นไปนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตร TTB Absolute นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบัตรดังนะคะ ที่ใครเป็นสายเดินทางชอบมากๆ เพราะว่าเขามี LoungeKey มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็บัตรใบนี้เนี่ย FX rate เวลาไปใช้ต่างประเทศเนี่ยแค่ 1%เท่านั้นนะคะ แล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพ แต่บัตรใบนี้เนี่ยจะต้องมีรายได้ตั้งแต่ 75,000 บาทขึ้นไปนะคะ เราก็จะได้ใช้สิทธิ์ในการเข้าไปนั่งใน LoungeKey นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะไม่บังคับนะคะ ว่าเราจะต้องบินกับการบินไทยเท่านั้น คือเราบินกับสายการบินอะไรก็ได้ เราก็สามารถเข้าไปใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ มาที่บัตรใบต่อไปกันบ้างนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ M Lux Visa Signature นะคะ จริงๆ ต้องบอกว่าบัตรใบนี้เก็บเกือบคัดออกแล้วนะคะ เพราะเขาเป็นบัตรที่ต้องมี AUM ตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไป แต่บังเอิญเขามีอีกเกณฑ์หนึ่งนะคะ ก็คือถ้าคุณมีรายได้ตั้งแต่ 300,000 บาทขึ้นไป ก็สามารถสมัครบัตรใบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งบัตรใบนี้เขาก็มี Miracle Lounge มาให้อีกนะคะ 2 ครั้งต่อปีเช่นกันนะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะบินกับสายการบินอะไรเนี่ย คุณก็สามารถใช้ Miracle Lounge ของเขาได้ ซึ่งการใช้สิทธิ์ของเขานะคะ ก็คือเขาจะมีให้คูปองมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็สามารถเอาคูปองเขาเนี่ยไปใช้ได้นะคะ ซึ่งปีหนึ่งเขาจะให้มาทั้งหมด 2 ใบนะคะ แล้วก็คือเรามีสิทธิ์ในการเข้าใช้เลาของเขาเนี่ย2ครั้งนั่นเองค่ะ มาที่บัตรเครดิตกลุ่ม AUM กันบ้างนะคะ บัตรเครดิตกลุ่มนี้เขาก็มีให้เลาจน์สนามบินมาด้วยนะคะ ซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มสำหรับ AUM ตั้งแต่ 2 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ tier นี้เขาก็มีเลาจน์สนามบินให้เหมือนกัน ใบแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ บัตรกสิกรนะคะ KBank The Premier นะคะ ตัวนี้เขาจะมี Miracle Lounge มาให้นะคะ 2 ครั้งต่อปีนะคะ แต่เงื่อนไขก็จะเหมือนบัตร KBank ทั่วไปเลยคือ คุณจะต้องบินกับการบินไทยเท่านั้นนะคะ คุณถึงจะใช้สิทธิ์ได้ แล้วก็เราสามารถเข้าไปใช้ Miracle Lounge ได้เนี่ย2ครั้งต่อปีนั่นเองใบที่ 2 นะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะบัตรเครดิตนะคะ SCB Prime นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีเลาจน์สนามบินให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราเขาเนี่ยจะกำหนดเป็นแค่บินภายในประเทศเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นของ The Coral นะคะ ซึ่งเราจะมีสิทธิ์ในการเข้าใช้ได้แค่ 2 ครั้งต่อปีอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็กำหนดไว้แค่บินภายในประเทศเท่านั้น ซึ่งของ The Coral นะคะเขาก็จะมีระบุมาให้4ที่นะคะภูเก็ตอุดรหาดใหญ่เชียงใหม่ 4 สนามบินนี้เท่านั้นนะคะของ The Coral แล้วก็จะมีของ Royal Silk ให้ด้วยนะคะ เป็นเล้าของการบินไทยเนาะแต่ก็ต้องบินภายในประเทศเหมือนกันสุวรรณภูมิเชียงใหม่ภูเก็ตขอนแก่นค่ะ4ที่นี้บินการบินไทยก็ใช้ได้เช่นกัน มาที่ใบต่อไปนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตร KTC Iconic นะคะ ใบนี้นะคะเขาก็จะมีให้ Lounge ของ The Coral นะคะ 1 ครั้งต่อปีนะคะ แล้วก็เราจะมีสิทธิ์ใช้นะคะตัว Miracle Lounge นะคะ อีก 2 ครั้งต่อปีนั่นเอง แต่จะต้องบินกับการบินไทยเท่านั้นนะคะ แล้วถ้า flight ไหนคุณไม่ได้บินกับการบินไทย คุณก็ไปใช้สิทธิ์นะคะ The Coral นะคะ 1 ครั้งต่อปี ซึ่ง 3 ใบนี้จะเป็น tier AUM 2 ล้านบาทนะคะ และใบสุดท้ายที่จะพูดถึงวันนี้นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิตธนาคารกรุงศรี Exclusive Visa Signature นะคะ บัตรใบนี้จะต่างจาก 3 ใบเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือ 3 ใบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะต้องมี AUM 2 ล้านบาทขึ้นไป แต่ใบนี้จะต้องมี AUM ตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไปนั่นเองนะคะ ซึ่งบัตรใบนี้นะคะเขาจะมีให้ Lounge มาทั้งหมด 2 เจ้านะคะ ก็คือเป็น Lounge ของการบินไทยนะคะ แล้วก็ให้ของ Dragon Pass มานั่นเอง ซึ่งใครที่บินกับการบินไทยใน flight นั้นๆนะคะ เราก็จะไปใช้ตัว Royal Seal เนาะ เราก็จะได้สิทธิ์ 2 ครั้งต่อปีนะคะ แต่ถ้าเราบังเอิญทริปนั้นเราบินกับสายการบินอื่นนะคะ เราก็ไปใช้สิทธิ์ของ Dragon Pass นะคะ ซึ่ง Dragon Pass เนี่ยก็จะมีสิทธิ์ 2 ครั้งต่อปีนั่นเอง และนี่ก็คือรีวิวบัตรเครดิตเข้าเล้าฟรีช่วงปีใหม่นี้นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ สนใจบัตรใบไหนบ้าง หรือแบบคุณพี่ขาหนูจะต้องรีบไปสมัครบัตรใบนั้นๆแล้วนะคะ เก็บก็ต้องบอกว่าตัวเก็บเองก็มีทิ้งลิงก์การสมัครบัตรเครดิตไว้ให้ที่ใต้ description ข้างล่างแล้วนะคะเผื่อใครสนใจสมัครบัตรเครดิต แล้วอยากสนับสนุนช่องแก๊ปด้วยก็สามารถไปกดที่ใต้ description ข้างล่าง กดสมัครบัตรเครดิตผ่านลิงก์ของแก๊ปได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนแบบคุณพี่ขาหนูอยากได้ใบนั้นใบนู้นใบนี้จังเลยนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์ของแก๊ปมาแชร์กันได้นะคะ และสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
สำหรับใครที่สนใจจะสมัครบัตรเครดิตก็สามารถเข้าไปกดได้ที่ใต้ description ของวิดีโอแก๊ปเลยนะคะ แก๊ปมีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรเครดิตไว้ให้เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของแก๊ปด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องเรามี TikTok แล้วนะคะ ทุกคนสแกนได้นะ